วันนี้ top five ซุปตาร์มากับห้าอันดับนักแสดงดาวรุ่งสายฮานะคะ แน่นอนนะคะเราคงได้ยินสุภาษิตที่ว่าสวยมักนกตลกมักได้และคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองมาแน่นอนนะคะ อย่างนี้ก็ชัดแล้วนะคะว่าคารมเป็นต่อเนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของคนเราแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ top five ซุปตาร์เนี่ยเลยจัดมากับห้าอันดับนักแสดงดาวรุ่งสายฮานะคะ จะมีใครบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะเริ่มที่คนแรกเลยนะคะ คือสาวก้อย อรัชพร ถือเป็นนักแสดงตลกหน้าใหม่นะคะ สาวสวยหน้าหมวยที่มีความสามารถรอบตัวมากมาย ทั้งเขียนบทเป็นพิธีกรแถมยังอารมณ์ขันสุดๆ ทั้งสวยทั้งเก่งรอบด้านขนาดนี้ หนุ่มๆจะไม่แพ้ทางสาวก้อยได้อย่างไรล่ะคะ ต่อกันที่หนุ่มเจแปนพานุพันธ์นะคะ เป็นนักแสดงตลกหน้าใหม่ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆในยุคนี้เลยก็ว่าได้ แถมความสามารถก็ล้นเหลือ เพราะเคยทำ production house ของตัวเองในสมัยที่เรียนอยู่ปี สอง เลยด้วยนะ และหลายคนนะคะอาจจะรู้อยู่แล้วว่าหนุ่มเจแปนเนี่ยอยู่ในช่อง Buffet ทางช่อง YouTube มาก่อน หลังจากนั้นนะคะก็แจ้งเกิดในวงการตลกจากรายการตลกหกฉากนั่นเอง และต่อด้วยหนุ่มสุดฮาอุล ภาคภูมินะคะหนุ่มอุลนะคะแจ้งเกิดจากรายการเดี่ยวดวลไมค์หนุ่มอุลเนี่ยได้ปล่อยของจากเวทีนี้เต็มที่ จนสุดท้ายนะคะก็คว้าตำแหน่งรองแชมป์มาได้ ความสามารถของหนุ่มอุลนะคะดันไปเตะตาช่องใหญ่อย่าง Workpoint เข้าเต็มๆ เริ่มเป็นพิธีกรรายการต่างๆ ได้ใกล้ชิดกับตลกรุ่นใหญ่อย่างหม่ำจกมก ได้เป็นพิธีกรคู่กับโอ๊ตปราโมทย์นักร้องสายฮาจนได้ซึมซับวิชาความฮามาอย่างเต็มที่ แต่หนุ่มอุลนะคะก็ยังบอกว่ายังคงต้องฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอด้วยแหละค่ะต่อด้วยหนุ่มเติ้ล Buffet นะคะ เป็นอีกหนึ่งคนที่มาจากช่อง Buffet เช่นกัน และได้ก้าวเข้าสู่วงการตลกผ่านทางรายการตลกหกฉาก ฉายแววรุ่งปล่อยมุกฮาออกมารัวๆ ไม่ว่าจะจังหวะโบ๊ะบะการแสดงสีหน้าท่าทางสุดฮาทำเอาโดนอกโดนใจแฟนรายการกันอย่างถ้วนหน้า ปิดท้ายด้วยนิกกี้ ณฉัตรนักแสดงหนุ่มมาดกวน เริ่มเข้าวงการจากการประกวดและมีภาพยนตร์ตามมามากมาย แต่ด้วยบุคลิกมาดกวนและการการเล่นมุกแรงๆ กลายเป็นการพลิกภาพจำของแฟนคลับไปเลย ตอนนี้ภาพจำของหนุ่มนิกกี้กลายเป็นหนุ่มหล่อสายฮาไปแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วนี่คือห้าอันดับนักแสดงดาวรุ่งสายฮานะคะที่เราคัดมาให้ทุกคนในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ถูกใจกันไหม ซึ่งนะคะเรานะคะได้รวบรวมความคิดเห็นของดาราศิลปินนะคะ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับ topic ในวันนี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยจะให้ความคิดเห็นอย่างไรจะยกให้ใครเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
พี่พลคะห้าอันดับนักแสดงดาวรุ่งสายฮาค่ะหนึ่งก้อย
ครับ
อรัชพรสองเจแปนพานุพันธ์สามอุล ภาคภูมิสี่หมูเติ้ล Buffet ห้านิกกี้ ณฉัตรค่ะ
ครับผมขอตอบนิกกี้ ณฉัตรละกันนะผมก็ติดตามพี่เขาอยู่ด้วยช่องยูทูบอะไรเงี้ยคือหลาย ๆ อย่างที่เขาทำคือสนุกแล้วก็ตลกแล้วก็ฮาแล้วก็ดูเพลินมากๆอะไรอย่างเงี้ย
โตโต้ค่ะห้าอันดับนักแสดงดาวรุ่งสายฮาค่ะ
ครับ
ก้อย อรัชพร เจแปน พานุพันธ์ อุล ภาคภูมิ หมูเติ้ล Buffet แล้วก็นิกกี้ ณฉัตรค่ะ
ครับ พี่เจแปนครับ
อ๋อ
อันดับหนึ่งเลย เราชอบเขามากคือเราดูเขาเยอะมากอะไรเงี้ยเราชอบเขาแสดงเขาเป็นคนที่หัวไวมาก แล้วเป็นคนแบบพูดอะไรนิดหน่อยคือตลกไปหมดเลย มุกตับก็เยอะมุกปัจจุบันแบบปัจจุบันทันด่วนก็เยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยชื่นชอบ
อืมจริงๆแล้วทุกคนที่ว่ามาเนี่ยก็ตลกกันหมดเลยเนาะอย่างว่าเดี๋ยวนี้พวกดาราส่วนมากจะมาสายฮากันเยอะเพราะว่าทุกคนเครียดกันหมดเลยใช่ไหมดาราก็เครียดแฟนๆของดาราพวกแฟนคลับก็เครียดดาราก็เลยพากันมาอยากจะคลายเครียดให้กับทุกคนอยากจะคลายเครียดให้แฟนคลับผมว่าตลกกันหมดนั่นแหละคนเดียวที่จะเป็นตลกดาวรุ่ง เออนิกกี้ก็ขี้เล่นดี <laughs> เขาขี้เล่นขี้เล่นเขาสายฮา
หลังเชียวหลังมาทางไม่ใส่อยู่บ่เศร้า
ไป เฮ้ย
น้ำตาก็ไหลทั้งให้ทั้งรอ
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ
เราควร
สั่งมัน
น้อง
เน็คนฤพล
เป็นตาเหลือใจพี่เนกไป
ขอให้สมหมู่เจ้าอยู่แดงนี้
โย เฮ้
แสดงความยินดีเป็นเทื่อสุดท้ายห้ามตัว
อืม อืม เอา เข้านี้ได้ไงวะ
โอ้
โอ้เอาห้ามตัว
โอ้
โอเค
เรามาเข้าสกู๊ปไปดีกว่า
ครับผม
ครับ
ห้าอันดับนักแสดงเอาทำไม
ครับผมมาเลย
<laughs>
ห้าอันดับนักแสดงดาวรุ่งสายฮาค่ะ ก้อย อรัชพรสองเจแปนพานุพันธ์สามอุล ภาคภูมิสี่หมูเติ้ล Buffet ห้านิกกี้ ณฉัตรค่ะ
เจแปน
ผมชอบ เราชอบนิกกี้ณฉัตรอ่ะ
เขาดู เป็นธรรมชาติดีค่ะ การเล่นมุกของเขาว่าอาจจะอาจจะตรงกับเซนส์เราที่เวลาเราดูตลกแล้วเราจะขำกับมุกอะไรแบบนี้มากกว่า ใช่คนอื่นๆก็คงมีสไตล์แล้วก็ดีในแบบของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราดันถูกจริตกับกับมุกของพี่เจแปนใช่ใช่
อ่าแล้วของพี่เนกเหรอคะ
พี่นิกกี้ ณฉัตรพี่นิกกี้ ณฉัตรมีความรู้สึกว่าเขาเขาก็เป็นตัวเองดี แล้วเขามีความแบบเล่นมุกแบบบางทีมันแป๊กๆอ่ะแล้วเราชอบชอบอะไรแบบนั้นด้วยนะ
อ๋อ
อ๋อจะเขาชอบมุกแป๊ก
เออ เออเป็นคนชอบมุกแป๊กๆอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วแล้วแล้วจริงๆ character เขาดูเป็นคนเจ้าชู้
อ๋อ
ในในการแสดงออกนะแต่จริงๆแล้วในในในภาพหรือในอะไรก็ตามแต่ในชีวิตจริงเขาดูเป็นคนรักเดียวใจเดียวมากเลยอ่าครับผมใช่ครับ
ชีวิตจริง
เหมือนถูกจ้างมา
อ่านะครับต้องมีต้องต้องมีเงินให้แล้วแหละต้อง
เอาละค่ะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะคะส่วนตัวของบุคคลที่มาให้สัมภาษณ์เราเท่านั้นนะคะเราขอย้ำนักย้ำหนาเลยนะคะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าใครคืออันดับหนึ่งนะคะและผลสรุปของเราในวันนี้นะคะนักแสดงดาวรุ่งสายฮานะคะตกเป็นของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนั่นเองค่ะ สำหรับรายการ Top Five ซุปตาร์นะคะของอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะฝากทุกคนนะคะติดตามชมกันด้วยนะคะถ้าใครชอบรายการนี้นะคะสามารถติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นนะคะทางหน้าเพจมาดามเม้าท์ของเรานะคะแล้วก็ทางช่อง YouTube Madame Channel ค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย